สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการลงแอปพลิเคชัน APK จากนอก Play Store นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาพวก Gcam Antutu หรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นเฮียโหลดมาตัวนี้ Gcam ใช่ป่ะนะครับ ให้เรากดเข้า Gcam เสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เรากดดำเนินการถัดไป กดติดตั้ง แม่งติดตั้งได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ติดตั้งได้ง่ายมาก คืออย่างนี้ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นวันพัดที่เขาน่าจะเซตค่ามาแล้วแหละ มันเลยทำให้ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะต้องการติดตั้งแล้วติดปัญหาที่ลงไม่ได้ ขั้นแรกให้เราเข้าที่การตั้งค่านะครับ มาที่ Search ตรงนี้ครับ พิมพ์ว่าไม่รู้จัก พิมพ์ว่าไม่รู้เฉยๆก็ได้นะครับ จะขึ้นว่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักกดเข้าไปนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะขอสิทธิ์อนุญาตนะครับ จริงๆอ่ะเวลาเราติดตั้งสมมติว่าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเฮียอันนี้ก่อน AnTuTu ก็ได้ มันจะขึ้นอย่างนี้มาใช่ปะนะครับ คือแอปนอก Play Store มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเตือนนะครับว่าโทรศัพท์ของและข้อมูลคุณมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะถูกโจมตี จากแอปที่ไม่รู้จักการติดตั้งแอปนี้แสดงว่าคุณรับว่าจะรับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆที่จะเกิดขึ้นกับโทรศัพท์ หรือการสูญเสียข้อมูลที่อาจจะเกิดขึ้นในแอปดังกล่าว ถ้าคุณรับได้คุณก็กดดำเนินการ แล้วกดติดตั้งนะครับ AnTuTu เนี่ยจะถูก Play Store บล็อกอยู่แล้วจะกดติดตั้งต่อไหมกดนะครับ กดเปิดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆไม่ยากในการลงแอปที่นอก Play Store นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ